มือใหม่อยากขอวีซ่าต้องรู้อะไรก่อนบ้าง สิ่งแรกคือถามตัวเองก่อนว่าเรามีผู้เชิญไหม ใครเป็นคนออกค่าใช้จ่าย ถ้าเรามีผู้เชิญ ผู้เชิญออกค่าใช้จ่ายให้หรือไม่ ถ้าผู้เชิญออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด สถานทูตจะไปพิจารณาการเงินของผู้เชิญ แล้วต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง เตรียมจดหมายเชิญ ใบรับรองค่าใช้จ่าย หลักฐานความสัมพันธ์สำคัญที่สุดหลักฐานการเงินของผู้เชิญ แล้วถ้าผู้เชิญให้ที่พักอย่างเดียว แต่ไม่ออกค่าใช้จ่ายให้ สถานทูตก็จะมาพิจารณาการเงินของผู้ยื่นเองนะ ต้องเตรียมจดหมายเชิญ แต่ว่าระบุแค่ว่าให้ที่พักเท่านั้น แล้วก็เตรียมหลักฐานความสัมพันธ์ หลักฐานการเงินไม่ต้อง เพราะว่าไม่ได้ออกให้ แล้วถ้าเราไม่มีผู้เชิญล่ะ อันนี้ขอวีซ่าท่องเที่ยว ก็ถามตัวเองก่อน ใครเป็นคนออกเงิน ซึ่งถ้าเราออกเงินเอง เราก็เตรียมหลักฐานการเงินของตัวเราเองก็คือของผู้ยื่น ใบจองโรงแรม แผนการเดินทาง ใบแสดงเที่ยวบินใช้ขอวีซ่า เป็นใบจองเท่านั้นนะ ไม่ต้องจ่ายจริง แล้วก็ถ้าเราไม่ได้ออกเงินเองเราสามารถมีสปอนเซอร์ช่วยออกเงินได้ ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นพ่อแม่พี่น้องหรือสามีภรรยา เป็นคนใกล้ชิดเท่านั้น สถานทูตจะพิจารณาความสัมพันธ์ และหลักฐานการเงินของสปอนเซอร์ร่วมด้วย ก็เตรียมอะไรบ้าง มีใบจองโรงแรม มีแผนการเดินทาง หลักฐานการเงินสปอนเซอร์ และก็หลักฐานความสัมพันธ์ มักจะใช้เอกสารราชการ ทะเบียนบ้านหรือสูติบัตร สรุปสิ่งที่ต้องเตรียมต้องถามตัวเองก่อนขอวีซ่า อย่างเช่นว่าไปประเทศอะไร ไปทำอะไร เรามีผู้เชิญไหม แล้วก็บางที่อาจจะต้องส่งใบการันตีตัวจริงมาทางไปรษณีย์ด้วยนะ ใครออกค่าใช้จ่าย ถ้าออกเอง เดินบัญชี 3 เดือนล่วงหน้า เราเดินทางเมื่อไหร่ ควรเตรียมตัวล่วงหน้าอย่างน้อย 2 เดือน พาสปอร์ตใกล้หมดอายุหรือยัง ควรมีอายุพาสปอร์ตเหลือมากกว่า 6 เดือนนับจากวันเดินทาง